ศีลคือเพื่อนคนแก่ เมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยชราร่างกายอ่อนแรงลงสายตาพร่ามัว กำลังวังชาที่เคยมีลดถอยลงไปตามกาลเวลาสังคมเริ่มห่างไกล คนที่เคยใกล้ชิดก็มีหนทางชีวิตของตนเองบางครั้งความเหงาความว่างเปล่า หรือแม้แต่ความกลัวในความตายก็แทรกซึมเข้ามาในจิตใจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ในห้วงเวลานั้นเองหากเรามีศีลอยู่กับใจศีลก็จะกลายเป็นเพื่อนที่มั่นคง ไม่ทอดทิ้งและเป็นหลักประคองจิตใจของคนแก่ได้อย่างประเสริฐที่สุด ศีลไม่ใช่ข้อห้ามแต่คือความเข้าใจ คนจำนวนมากเข้าใจว่า ศีลคือการห้าม ห้ามฆ่าห้ามลัก ห้ามพูดเท็จ ห้ามประพฤติผิด ห้ามเสพของมึนเมา เมื่อได้ยินคำว่า ห้าม ก็รู้สึกอึดอัดทันทีแต่แท้จริงแล้วศีลไม่ใช่พันธนาการไม่ใช่ข้อบังคับให้ทุกข์ใจ ตรงกันข้ามศีลคือแนวทางของความเป็นอิสระทางใจ ในบั้นปลายของชีวิตสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่การสะสมภายนอก แต่คือความสงบภายใน และศีลก็เป็นสิ่งที่ช่วยทำให้ใจสงบ เพราะคนที่มีศีลจะไม่มีความระแวงไม่มีความรู้สึกผิด ไม่มีเงาอดีตตามหลอกหลอนยามนอนก็หลับได้ยามตื่นก็ไม่กังวล ศีลคือเกราะคุ้มใจ สำหรับผู้สูงวัยที่ร่างกายเริ่มโรยราการดูแลสุขภาพจิตใจเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะหากใจอ่อนแอแม้ร่างกายยังพอเคลื่อนไหวได้ก็กลับรู้สึกเหนื่อยล้าและสิ้นหวังอยู่ดี ศีลจึงเปรียบเสมือนเกราะที่คุ้มใจไม่ให้ถูกอารมณ์เศร้าเหงาโกรธ หรือหวาดกลัวกัดกินเมื่อเรายึดมั่นในศีล เราจะรู้สึกมั่นคงไม่ต้องตามอารมณ์ ไม่ต้องเสียใจในสิ่งที่เคยทำพลาด เพราะเราได้เลือกทางที่สะอาดแล้ว ศีลช่วยให้เห็นคุณค่าของชีวิตแม้ยามชรา วัยชราเป็นช่วงเวลาที่หลายคนรู้สึกว่าตัวเองไม่มีประโยชน์แล้ว ไม่สามารถทำงานได้ไม่มีใครพึ่งพาแต่ศีลจะกระซิบเบาๆว่า คุณค่าของชีวิตไม่ได้อยู่ที่การทำงานแต่อยู่ที่การมีใจที่งดงาม คนแก่ที่รักษาศีลคือผู้ที่เป็นแบบอย่างของความสงบความเย็น ความสุขแก่คนรอบตัวเป็นผู้ส่งต่อคุณธรรม เป็นผู้ถ่ายทอดเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงามให้แก่ลูกหลาน ศีลเป็นเพื่อนที่ไม่เปลี่ยนใจ ในยามที่เพื่อนจากไปคนในครอบครัวแยกย้าย หรือแม้แต่ร่างกายตัวเองก็ไม่เหมือนเดิม ศีลกลับเป็นสิ่งเดียวที่ไม่ห่างหายจากใจเลยศีลเป็นเพื่อนที่มั่นคง ไม่หลอกลวงไม่เบื่อหน่ายไม่ทอดทิ้งศีลอยู่กับเราในห้วงเวลาที่เหงาที่สุดและเงียบที่สุด ศีลไม่เคยกล่าวโทษไม่ตัดสินไม่ซ้ำเติม แต่จะค่อยๆประคองใจให้กลับมานุ่มนวลเบาสบายและมั่นคงในทางธรรม ศีลนำสู่ความพร้อมในกาลโลก ไม่มีใครเลี่ยงความตายได้แต่การตายอย่างสงบตายอย่างรู้ ตายอย่างไม่หวาดกลัว เป็นสิ่งที่ศีลช่วยพาเราไปถึงได้เพราะใจของผู้มีศีล มักจะสงบไม่ฟุ้งซ่านไม่ตื่นกลัวต่อสิ่งที่มองไม่เห็น ผู้สูงวัยที่มีศีลเหมือนเรือที่จอดเทียบท่าพร้อมจะออกเดินทางไม่ใช่เพราะกลัวโลกนี้ แต่เพราะเข้าใจธรรมชาติของทุกชีวิต เมื่อใจไม่ดิ้นไม่ทุกข์ไม่กลัวก็ย่อมพร้อมเสมอสำหรับวันสุดท้าย ศีลจึงไม่ใช่แค่ข้อปฏิบัติแต่คือมิตรแท้ของใจ โดยเฉพาะใจของผู้สูงวัยที่ต้องการความสงบอย่างลึกซึ้ง ถ้าหากเรามีศีล เราจะไม่มีวันอยู่คนเดียวเลยแม้ในช่วงสุดท้ายของชีวิต เมื่อวันเวลาเคลื่อนผ่านไปและอายุเริ่มแต่ปลายทางของชีวิต คนเราย่อมมองเห็นความจริงชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ยั่งยืน ไม่ใช่เพื่อนฝูงไม่ใช่ทรัพย์สมบัติไม่ใช่ชื่อเสียงหรือแม้แต่ร่างกายของตนเอง ทุกสิ่งต่างผันเปลี่ยนและร่วงโรยไปตามกฎแห่งธรรมชาติ แต่ในความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ยังมีสิ่งหนึ่งที่ไม่แปรผัน หากเรายอมรับและฝึกอยู่กับมันให้ดี นั่นคือ ศีล อยู่กับศีลใจก็อยู่กับปัจจุบัน ศีลไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอกแต่คือท่าทีของใจที่ตั้งมั่นอยู่บนความไม่เบียดเบียน ไม่เบียดเบียนผู้อื่น และไม่เบียดเบียนตนเองเป็นการวางใจอย่างประณีต ไม่ทำร้ายใครแม้แต่ด้วยความคิดไม่หลอกลวงไม่เอาเปรียบ และไม่ปล่อยให้ใจตกไปอยู่กับความมึนเมาแห่งโลก เมื่อใจเราอยู่กับศีลมันจะไม่ล่องลอยไปกับอดีตไม่ฟุ้งซ่านกับอนาคต แต่จะรู้สึกถึงความสุขเล็กๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันได้ชัดขึ้นรู้สึกถึงรสของความสงบเย็น รู้สึกถึงคุณค่าของการยังมีลมหายใจ แม้จะอยู่ในร่างกายที่ไม่แข็งแรงแต่ใจก็ยังมีพลังอันเบิกบานได้ ศีลคือธรรมะที่จับต้องได้ หลายคนในวัยชราเริ่มหันเข้าสู่ทางธรรม แต่บางทีก็รู้สึกว่าธรรมะนั้นลึกซึ้งเกินไปเข้าไม่ถึง แต่ในความเป็นจริงศีลนี่เองคือธรรมะเบื้องต้นที่ใกล้ตัวที่สุด ไม่ต้องมีปริญญาทางศาสนาไม่ต้องบวช ไม่ต้องรู้ธรรมบทมากมายแค่ตั้งใจว่า จะไม่คิดร้ายกับใคร จะไม่เอาเปรียบใคร จะพูดแต่สิ่งที่ไม่ทำร้ายกัน จะไม่เสพของที่ทำให้ใจขุ่น จะไม่ปล่อยให้ใจเรากลายเป็นเครื่องมือของอารมณ์ เพียงเท่านี้ใจก็เริ่มตั้งอยู่ในธรรมะแล้วศีลคือรูปธรรมของธรรมะ คือการปฏิบัติที่ไม่ต้องไปไหนทำได้ทันทีที่เราตั้งใจจริง ศีลทำให้ใจอ่อนโยนอย่างแท้จริง คนแก่ที่ไม่มีศีลมักจะกลายเป็นคนแข็งกระด้างพูดจาไม่ฟังใครจู้จี้ หรือเต็มไปด้วยความกลัวและความไม่พอใจแต่คนแก่ที่มีศีลนั้นใจจะนิ่มลง ไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเห็นใจผู้อื่นมีเมตตาแม้กระทั่งกับคนที่ไม่เคยทำดีต่อเรา เพราะเมื่อใจไม่เบียดเบียนใครใจก็จะเริ่มเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง สิ่งที่ไม่จำเป็นและนี่เองคือความสง่างามของวัยชรา บางคนอาจไม่มีทรัพย์มากมายให้ลูกหลานแต่หากมีศีลย่อมเป็นสมบัติที่ล้ำค่าที่สุด เป็นสิ่งที่ลูกหลานจะจดจำไว้ในใจเป็นความงามทางจิตที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย ศีลช่วยให้ความเหงากลายเป็นความสงบ ผู้สูงวัยจำนวนมากต้องอยู่ตามลำพังไม่ว่าจะด้วยการแยกบ้าน หรือจากการสูญเสียคนรักไปความเงียบในบ้านกลายเป็นเสียงสะท้อนของความเหงา ความว่างเปล่าและความกลัว แต่ถ้าเราอยู่กับศีลความเงียบนั้นจะเปลี่ยนเป็นความสงบ ถ้าใจยังคิดเมตตาใจยังซื่อสัตย์กับตนเองใจยังหมั่นเตือนตนให้ไม่หลงตามอารมณ์ ความว่างจะกลายเป็นที่พำนักของสติความเงียบจะกลายเป็นเสียงของปัญญา ศีลจึงไม่ใช่เพียงข้อควบคุมพฤติกรรมแต่คือเครื่องบ่มเพาะใจให้พร้อมอยู่กับความจริง และพร้อมเผชิญความเปลี่ยนแปลงทุกอย่างโดยไม่กลัวไม่เกลียดไม่หลง ศีลคือปูทางสู่มรรคาแห่งการหลุดพ้น คนจำนวนมากเริ่มศึกษาธรรมะเมื่อใกล้ถึงบั้นปลายชีวิต แต่การจะเข้าใจธรรมะลึกซึ้งจนเข้าถึงปัญญานั้น ต้องมีพื้นฐานที่มั่นคงและพื้นฐานนั้นคือ ศีล ศีลคือฐานของสมาธิและสมาธิคือฐานของปัญญา ถ้าขาดศีลใจจะฟุ้งไม่ตั้งมั่นใจก็ไม่สามารถเข้าถึงความจริงได้ ดังนั้นหากผู้สูงวัยหมั่นรักษาศีลอย่างต่อเนื่องศีลจะพาใจให้สงบ พาไปสู่การฝึกจิตอย่างแท้จริง และในที่สุดแม้ความตายจะมาเยือน ศีลก็จะกลายเป็นสะพานเชื่อมใจสู่การละวางอย่างอ่อนโยน เมื่อเราแก่ลงเราอาจไม่มีใครอยู่เคียงข้างตลอดไป แต่หากเรามีศีลใจก็จะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเลย เพราะศีลจะกลายเป็นเพื่อนแท้เพื่อนที่ไม่หลอกลวงเพื่อนที่ไม่บ่น ไม่หายไปไหนและเพื่อนที่ประคองใจเราให้ก้าวข้ามแม้แต่ลมหายใจสุดท้ายอย่างมั่นคงและสงบเย็น ตื่นขึ้นมาพร้อมศีล การมีศีลเริ่มตั้งแต่ลืมตาตื่นไม่ใช่แค่ในความคิดแต่ในท่าทีของใจ เมื่อตื่นมาแทนที่จะนึกกังวลหรือรู้สึกว่าชีวิตหมดประโยชน์ ให้เปลี่ยนเป็นการตั้งเจตนาใหม่ในใจเบาๆว่า วันนี้จะไม่คิดร้ายไม่พูดร้ายไม่ทำร้ายใครแม้แต่ตนเอง เพียงเท่านี้ใจก็เริ่มต้นวันใหม่อย่างอ่อนโยนมีเมตตาและอยู่ในทางแห่งศีลแล้ว ศีลข้อหนึ่งไม่เบียดเบียนไม่ทำร้าย ในวัยที่ไม่มีกำลังมากพอจะทำร้ายใครได้เหมือนเมื่อหนุ่มสาว หลายคนอาจคิดว่าข้อศีลข้อนี้เราไม่มีปัญหาแต่แท้จริงแล้ว การเบียดเบียนกันในวัยชรามักแสดงออกผ่านคำพูดความคิดและท่าทีเช่น พูดกระทบคนในบ้านด้วยความน้อยใจ ด่าว่าหลานด้วยอารมณ์ที่ตนเองไม่รู้ตัว คิดดูหมิ่นหรือโกรธคนที่มาดูแลเราช้า เหล่านี้คือการเบียดเบียนในทางใจ ซึ่งศีลจะช่วยให้เรารู้เท่าทัน และเปลี่ยนคำพูดให้เบาลงเปลี่ยนความคิดให้เข้าใจและแปลความโกรธให้เป็นเมตตา ศีลข้อไม่ลักไม่ละโมบอ แม้ในวัยชราเราจะไม่ขโมยอะไรจากใครแต่ใจเรายังอาจอยากให้คนอื่นเป็นตามใจเราเช่น อยากให้ลูกหลานกลับมาเยี่ยมทุกวัน อยากให้คนรอบข้างทำตามที่เราคิดว่าถูก อยากได้ความสนใจหรืออยากให้คนอื่นเห็นคุณค่าของเรา ศีลข้อสองช่วยฝึกใจให้รู้จักพอฝึกใจให้วางการเรียกร้อง และเปลี่ยนมาเป็นการให้แทนเช่นการให้กำลังใจลูกหลาน การให้ความสงบแก่บ้านเรือน การให้ความเมตตาแก่คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตช่วงสุดท้าย ศีลข้อไม่ผิดในการไม่เบียดเบียนด้วยความรัก ข้อนี้หลายคนอาจนึกว่าไม่เกี่ยวกับผู้สูงวัยแล้วแต่แท้จริงแล้ว ความยึดติดในความรักความเป็นเจ้าของ ยังคงอยู่ในใจใครหลายคนแม้จะมีอายุแล้วก็ตาม บางครั้งเรายังห่วงลูกห่วงหลานหรือแม้แต่ห่วงเพื่อนหรือความสัมพันธ์บางอย่างที่ผ่านไปแล้ว ศีลข้อนี้สอนให้รู้จักความรักที่ไม่ครอบครอง รักอย่างไม่ยึดมั่นถือมั่นและเปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงของทุกสิ่ง ศีลข้อไม่พูดเท็จไม่พูดทำร้าย คำพูดของคนแก่มีน้ำหนักมาก เพราะผ่านประสบการณ์มาเยอะ แต่คำพูดนั้นจะมีค่าก็ต่อเมื่อเป็นคำที่เปี่ยมด้วยความจริงและเมตตา บางคำพูดที่หลุดออกไปด้วยอารมณ์สามารถทำให้บ้านทั้งหลังทุกข์ได้ทั้งวัน ศีลข้อนี้จึงช่วยเตือนใจให้ระวังถามตัวเองก่อนพูดว่า พูดเพื่อช่วยเขาหรือทำร้ายเขา พูดด้วยอารมณ์หรือสติ ถ้าไม่พูดอะไรเลยจะสงบกว่าไหม เมื่อเราพูดน้อยลงแต่พูดด้วยเมตตา คำพูดนั้นจะกลายเป็นพรแก่คนฟังและกลายเป็นพลังดีงามในบ้านโดยไม่รู้ตัว ศีลข้อสองไม่ดื่มของมึนเมาไม่ปล่อยให้ใจมัวหมอง ในวัยชราแม้ไม่เสพสุราแต่ใจเรายังอาจมัวเมากับอดีต ความคับแค้นความขุ่นข้องใจหรือความอยากให้เป็นอย่างใจอยู่เสมอ ศีลข้อนี้สอนให้เรารักษาใจให้แจ่มใส ไม่ดื่มด่ำกับความเศร้า ไม่มัวเมากับความยึดติด และรู้จักปล่อยให้ใจว่าง ยิ่งปล่อยใจยิ่งเบา ยิ่งเบาใจก็ยิ่งสงบ และนี่คือรสชาติของศีลที่ลึกซึ้งที่สุด ความสุขที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งใดเลย ศีลในแต่ละวันของคนแก่คือการมีจิตเมตตา มีวาจาสุภาพมีใจไม่เรียกร้อง และมีท่าทีที่อ่อนโยนต่อโลก ศีลจะค่อยๆเปลี่ยนให้ใจไม่เหงาไม่หลงไม่ฟุ้งซ่าน แต่เปี่ยมด้วยความสงบและความสว่างจากภายใน คนเราทุกคนเกิดมาเพื่อเผชิญกับความจริงที่สุดของชีวิต ความตาย แต่ในความจริงอันยิ่งใหญ่นั้นกลับมีเพียงไม่กี่คนที่ตายอย่างสงบ ส่วนใหญ่เมื่อลมหายใจเริ่มรวยรินใจก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ความกังวลความอาลัยและความเสียดายสิ่งที่จากไปไม่ได้ หากชีวิตไม่มีหลักไม่มีที่พึ่งไม่มีธรรมะเป็นหลักฐาน ใจในยามสุดท้ายจึงมักลอยไปตามอารมณ์และความกลัวที่สั่งสมมาทั้งชีวิต แต่สำหรับผู้ที่มีศีลเป็นเพื่อนประจำใจ ความตายไม่ใช่สิ่งน่ากลัว หากคือประตูอีกบานหนึ่งของธรรมชาติที่เราจะก้าวผ่านไปอย่างอ่อนโยนและเป็นอิสระ ศีลทำให้ใจไม่หวาดกลัว เพราะใจที่รักษาศีลคือใจที่ไม่ได้ติดค้าง ไม่ได้หลอกใครไม่ได้ทำร้ายใคร ไม่ข่มขืนใจผู้อื่นไม่หลอกลวงตัวเอง เมื่อไม่มีอะไรต้องปกปิดใจก็เหมือนห้องที่เปิดหน้าต่างรับลม เบาสบาย ความตายจึงไม่ใช่บทลงโทษ แต่เป็นการสิ้นสุดของภารกิจที่เราได้ทำอย่างดีแล้วด้วยใจที่บริสุทธิ์ ศีลค่อยๆฝึกให้ใจยอมรับ คนเรากลัวความตายเพราะกลัวสิ่งที่ไม่รู้ กลัวว่าจะเจ็บปวด กลัวว่าจะไปไหน กลัวว่าจะไม่มีใคร กลัวว่าจะละสิ่งที่รักไม่ได้ แต่ศีลจะค่อยๆพาใจเข้าสู่ความว่างไม่ใช่ว่างเปล่า แต่เป็นความว่างจากความยึดความกังวลความต้องการ ศีลทำให้เรารู้จัก พอ และเมื่อใจพอใจก็จะพร้อม โดยไม่ต้องเตรียมอะไรเลย คนที่มีศีลจะมองความตายเป็นครู แทนที่จะกลัวคนมีศีลจะใช้ความตายเป็นครู ถามตัวเองว่า ถ้าวันนี้ตายฉันพร้อมหรือยัง วันนี้ใจฉันหนักหรือเบา ฉันยังมีอะไรที่ติดค้างต้องขอขมาขอบคุณหรือให้อภัยไหม และจะใช้ทุกวันเป็นโอกาส เตรียมใจ โดยไม่เร่งไม่หวังไม่หลบหนี เหมือนนักเดินทางที่รู้ว่าวันหนึ่งต้องออกเดินจากโลกนี้ แต่เขาก็ไม่กังวลเพราะเขาได้จัดกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ศีลทำให้วันสุดท้ายไม่ใช่วันสิ้นหวัง สำหรับผู้สูงวัยที่ฝึกอยู่กับศีลวันสุดท้ายจะไม่ใช่วันที่น่าเศร้า แต่จะเป็นวันที่สงบเหมือนดอกไม้บานในยามเช้าแล้วค่อยๆโรยลงอย่างงดงาม หลายคนอาจจากไปเงียบๆโดยไม่ต้องมีพิธีใหญ่โต แต่ทิ้งไว้ซึ่งความรู้สึกอ่อนโยนในใจของผู้ที่อยู่เบื้องหลัง เพราะคนมีศีลนั้นถึงตัวจะตายแต่ใจกลับทิ้งรอยธรรมะไว้ให้โลกอย่างประณีต ศีลคือพาหนะสู่ความหลุดพ้น แม้การเกิดอีกจะมีหรือไม่ไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่สิ่งที่รู้ได้แน่คือ ถ้าใจตายไปพร้อมกับความสงบเมตตาและไม่มีสิ่งใดให้เสียใจ เราก็ได้จากโลกนี้ไปโดยไม่ขาดทุนแม้แต่น้อย ศีลจึงไม่ใช่แค่พาเราอยู่อย่างดี แต่ยังพาเราไปอย่างสงบ เป็นเพื่อนที่เดินเคียงข้างตั้งแต่วันแรกของวัยชรา จนถึงวันสุดท้ายของชีวิต โดยไม่ทิ้งกันแม้แต่ลมหายใจสุดท้าย เพราะฉะนั้นอย่ารอให้แก่จึงค่อยมีศีล และเมื่อแก่แล้วก็อย่าคิดว่าไม่มีเวลาฝึกศีล ทุกขณะที่ใจยังมีสติศีลก็เริ่มขึ้นได้เสมอ และเมื่อนั้นเราจะไม่กลัวตายอีกเลย ในวัยเด็กคนเราอยากมีของเล่น ในวัยหนุ่มสาวอยากมีงานดีบ้านดีรถดี ในวัยกลางคนอยากมีชื่อเสียงความมั่นคง แต่เมื่อชีวิตล่วงเข้าสู่วัยชรา ความอยากนั้นเริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะได้ทุกอย่างแล้ว แต่เพราะเริ่มรู้ว่าไม่มีอะไรเป็นของเราได้จริง ทรัพย์สมบัติที่เคยสะสมไว้ลูกหลานที่เคยอยู่ใกล้ญาติพี่น้องที่เคยสนิท วันหนึ่งก็ต้องจากไปตามเหตุปัจจัยของชีวิต เหลือเพียงร่างกายที่อ่อนแรงกับใจที่ต้องอยู่กับตนเองให้ได้ ในยามนั้นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตไม่ใช่ทองคำ ไม่ใช่มรดก ไม่ใช่ชื่อเสียง แต่คือศีลที่ยังอยู่กับใจ สมบัติที่ขโมยไม่ได้ ทรัพย์ภายนอกถูกขโมยได้ถูกโกงถูกแย่งหรือหมดไปกับความเสื่อม แต่ศีลเป็นสมบัติภายในที่ไม่มีใครสามารถแย่งชิงไปจากเราได้ แม้แต่ความตายก็ไม่อาจพรากไปได้ ศีลคือทรัพย์ที่ยิ่งให้ยิ่งเพิ่ม ยิ่งรักษายิ่งเจริญ ยิ่งถือมั่นยิ่งทำให้ใจสงบ และความสงบนั้นเองคือสิ่งที่ผู้สูงวัยต้องการอย่างลึกซึ้ง สมบัติที่ไม่หนักบ่าแต่เบาใจ คนจำนวนมากเหน็ดเหนื่อย เพราะต้องแบกสมบัติ แบกบ้านแบกหนี้แบกความห่วงกังวล แต่ศีลเป็นสมบัติที่ไม่ต้องแบก กลับกลายเป็นสิ่งที่ช่วยแบกใจเราไว้ไม่ให้ล้ม ในยามที่ทุกอย่างกำลังหลุดลอย ศีลคือเชือกที่ผูกใจไว้กับความดี กับความเป็นมนุษย์ กับความรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่สูญเปล่า สมบัติที่ถ่ายทอดโดยไม่ต้องเขียนพินัยกรรม คนแก่ที่มีศีลแม้ไม่ได้ทิ้งมรดกใดไว้ให้ลูกหลาน แต่กลับทิ้งแบบอย่างของความดี ทิ้งความสงบสุขในบ้าน ทิ้งคำพูดที่มีเมตตา ทิ้งการให้อภัยในสิ่งที่เคยบาดหมาง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นมรดกทางใจที่ทรงคุณค่ายิ่งกว่าเงินทอง ลูกหลานอาจลืมจำนวนเงินในบัญชี แต่จะไม่ลืมคุณตาคุณยายหรือพ่อแม่ที่จากไปด้วยใจที่อ่อนโยน ที่พูดคำอภัยก่อนตายที่ไม่โกรธเคืองใคร ที่ฝากทำไว้ในหัวใจคนทั้งบ้าน ศีลทำให้ใจรู้ว่าเรายังมีคุณค่า ความรู้สึกหนึ่งที่บั่นทอนใจผู้สูงวัยคือ ฉันไม่มีประโยชน์แล้ว ร่างกายทำงานไม่ไหว ลูกหลานไม่ต้องพึ่ง สังคมไม่ได้สนใจเราเหมือนก่อน แต่ศีลจะค่อยๆกระซิบกับใจว่า คุณค่าของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ทำอะไรได้มากแค่ไหน แต่อยู่ที่ใจเรายังรู้จักรักและเมตตาได้หรือไม่ คนแก่ที่มีศีลคือเสาเอกของบ้าน เป็นร่มเงาทางใจของลูกหลาน แม้จะไม่พูดมากไม่ได้ทำงาน แต่ความสงบในใจของท่านคือพลังเงียบที่เยียวยาทุกคนรอบข้าง สมบัติศีลยิ่งใช้ยิ่งสว่าง ศีลไม่ใช่ของแห้ง ไม่ใช่ข้อห้ามเฉยๆ แต่เป็นพลังงานของชีวิต เมื่อเราฝึกศีลบ่อยๆ ใจจะอ่อนโยนขึ้นรู้จักให้อภัยมากขึ้น หลับได้ง่ายขึ้นตื่นได้อย่างสดชื่นแม้ร่างกายจะไม่เหมือนเดิม เหมือนแสงเทียนที่ให้ความสว่างกับตัวเองและเผื่อแผ่ไปยังคนอื่น ในวัยที่หลายสิ่งกำลังจะจากไปจงรักษาสิ่งที่ไม่เคยจากเราเลย นั่นคือศีล ศีลไม่เพียงเป็นเพื่อนที่ดีของคนแก่ แต่คือสมบัติที่ติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติ เป็นสิ่งเดียวที่ไม่สูญเปล่าแม้ร่างกายจะดับไปแล้ว ในฐานะผู้สูงวัยหลายคนมักปรารถนาอยากให้ลูกหลานเป็นคนดี อยากให้เขามีศีลมีธรรมประพฤติตัวงดงามไม่เบียดเบียนใคร แต่ในยุคสมัยที่ลูกหลานเติบโตท่ามกลางเสียงโฆษณาความเร่งรีบและโลกเสมือน การเทศนาหรือบ่นพร่ำบอกด้วยคำพูดกลับมักไม่ได้ผลเท่าที่หวังไว้ เพราะลูกหลานในวันนี้ฟังพฤติกรรมมากกว่าคำพูด ฟังน้ำเสียงของใจมากกว่าเสียงภายนอก และสิ่งที่ฝังลึกที่สุดในใจพวกเขาคือแบบอย่างที่เราแสดง ศีลที่พูดได้โดยไม่ต้องออกเสียง การจะสอนศีลให้ลูกหลานไม่จำเป็นต้องสั่งว่า ห้ามทำอย่างนั้น ห้ามทำอย่างนี้ แต่ให้เริ่มด้วยการแสดงออกให้เห็นเช่น พูดกับทุกคนด้วยคำที่สุภาพแม้เขาจะหยาบกับเรา ให้อภัยลูกหลานแม้พวกเขาทำผิดบ่อยครั้ง ไม่ตอบโต้ด้วยความร้อนแม้จะถูกกล่าวหาหรือเข้าใจผิด ไม่พูดใส่ความไม่สาปแช่งไม่ตำหนิใครลับหลัง มีความพอใจในสิ่งที่มีไม่เรียกร้องจนเกินไป ศีลไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสดงออกในวัดเท่านั้น แต่คือการประพฤติที่เห็นได้ในบ้านในโต๊ะอาหาร ในเวลาที่เราโกรธหรือในเวลาที่เราถูกทำให้เสียใจ เมื่อลูกหลานเห็นว่าคุณตาคุณยายยังมีเมตตาแม้ยามโกรธ เขาจะซึมซับสิ่งนั้นโดยไม่รู้ตัว ความสงบของผู้มีศีลคือการอบรมที่ทรงพลังที่สุด ผู้เฒ่าผู้แก่ในอดีตมักพูดน้อยแต่ใจมั่นคง เพราะท่านมีศีลอยู่ในใจและความสงบนิ่งนั้นเอง ที่ทำให้ลูกหลานเกิดความเกรงใจความเคารพ และความไว้วางใจโดยไม่ต้องเอ่ยคำสอน ในทางธรรมความนิ่งที่เปี่ยมด้วยเมตตาเรียกว่าโอวาทที่ไร้คำพูด เหมือนดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอมโดยไม่ต้องโฆษณา เหมือนเงาของต้นไม้ใหญ่ที่เย็นโดยไม่ต้องร้องบอกว่าฉันให้ร่มเงาอยู่ตรงนี้ ศีลคือของขวัญที่มอบได้ทุกวัน ลูกหลานอาจไม่เข้าใจตอนที่เราพูดถึงเรื่องศีลธรรม แต่พวกเขาจะเข้าใจในวันหนึ่งเมื่อใจของเขาเริ่มเหนื่อยกับความวุ่นวายของโลก วันนั้นเองความทรงจำเกี่ยวกับคุณตาคุณยายที่ใจเย็น พูดนิ่มไม่เคยบ่นไม่เคยโกรธใครนาน จะผุดขึ้นมาในใจเขา และนั่นแหละคือศีลที่เราได้ส่งมอบไว้ให้เขาอย่างลึกซึ้งแล้ว อย่ากลัวว่าเขาจะไม่ฟังตอนนี้ อย่ากลัวว่าเขาจะหลงทาง เพียงเราฝึกศีลให้มั่นใจเราเป็นที่พึ่งที่อ่อนโยนสำหรับเขาอยู่เสมอ วันหนึ่งเขาจะหันกลับมาหาธรรมโดยมีภาพของเรานำทาง ปลูกศีลด้วยใจที่ไม่หวังผล การสอนศีลอย่างแท้จริงไม่ใช่การบังคับ แต่คือการยื่นให้ด้วยใจที่วางเฉยไม่เร่งไม่คาดหวัง เหมือนการปลูกต้นไม้ต้องให้เวลาต้องรดน้ำด้วยความเข้าใจไม่ใช่ความหงุดหงิด การยิ้มเมตตาเมื่อเขาทำผิด การยอมรับว่าเขายังไม่เข้าใจ การให้อภัยแม้เขาไม่ขอโทษ สิ่งเหล่านี้คือเมล็ดพันธุ์แห่งศีลที่เรากำลังวางลงในหัวใจเขา และเมื่อเวลาสุกงอม ศีลเหล่านั้นจะผลิบานขึ้นมาอย่างงดงาม ผู้สูงวัยไม่ต้องเทศธรรมเป็นภาษาทางการ แค่มีชีวิตที่เรียบง่ายมีศีลอยู่กับใจก็เพียงพอแล้วที่จะสอนคนทั้งบ้าน ธรรมะที่ทรงพลังที่สุดไม่ได้อยู่ในคัมภีร์ แต่อยู่ในท่าทีของใจที่สงบเมตตาและไม่เบียดเบียน ศีลจึงเป็นของขวัญที่ลูกหลานจะได้รับทุกวันจากการมีเราอยู่